สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันศุกร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันไม่มากนักนะครับ วันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นเกมระหว่างดันด็อกนะครับทีมรองจ่าฝูงเจอกับ ยู ซี ดับลินนะครับทีมบ๊วยนะครับดันด็อกนั้นต้องบอกว่าผลงานในช่วงหลังนี่ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับหนึ่งเกมที่เสมอก็คือเกมล่าสุดที่ออกไปเยือนเชลบอร์นนะครับวันนั้นเสมอ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้เจอกับ ยู ซี ดับลินต้องบอกว่าเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับเจ้าถิ่นเองนั้นนะครับวันนี้สภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับตัวหลักๆอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับล็อบบี้ เบนสันนะครับสตีเฟนแบดลี่นะครับแดเนียลเคลลี่นะครับแล้วก็มีจอห์นมาตินนะครับยืนบนหน้าตัวเป้านะครับส่วน ยู ซี ดับลินนะครับอย่างที่บอกนะครับผลงานค่อนข้างย่ำแย่นะครับห้านัดหลังสุดนี่พวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้สี่แล้วก็เสมอหนึ่งวันนี้มาเยือนดันด็อกก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักนะครับแม้ว่าสถานการณ์ของพวกเขานะครับจะต้องการแต้ม หนีบ๊วยของตารางแต่ดูแล้วผมมองว่าลำบากนะครับเทียบทีเด็ดทีขาดแนวรุกทีมเวิร์กเป็นรองดันด็อกทั้งหมดนะครับบวกกับดันด็อกนั้นสถิติ head to head การเจอกันกับ ยู ซี ดี ต้องบอกว่าทำได้ดีกว่านะครับยามเล่นในบ้านนั้นถือว่ายิงทะลุทุกนัดนะครับวันนี้กับแฮนดิแคปที่เปิดมาลูกครึ่งนะครับบวกน้ำแนะนำให้เชียร์ดันด็อกนะครับผมเชื่อว่าเขาได้เปรียบเล่นในบ้านน่าจะบดเอาชนะ ยู ซี ดี นะครับได้ไม่ยากแล้วก็มีโอกาสที่จะยิงขาดทะลุ มากกว่าสองประตูด้วยเชียร์ดันด็อกไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ